สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Battle ในเกม Pokemon Sword and Shield นะครับผม ก็สำหรับทีมในวันนี้นะครับ เป็นทีมเช่าที่เล่นคู่เทพใหญ่เป็นลูนาล่าแล้วก็กราวดอนนะครับ ทีมนี้นะครับได้อันดับ top 8นะครับของการแข่งขันระดับ Regional นะครับผม Liverpool Regional เดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดนะครับไว้ใต้ description นะครับ ก็สำหรับลูนาล่านะครับลูนาล่าลูนาล่านะครับโปเกมอนเทพใหญ่จาก Gen 7 นะครับผม ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้หยิบมาเล่นนะ แล้วก็เป็นตัวที่ แทบไม่ค่อยเจอเลยนะครับผมกว่าจะเจอเนี่ยก็ผ่านซีรีส์ไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ที่เริ่มจะมีคนหยิบมาเล่นนะครับผมถามว่าตัวนี้เก่งไหมนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ค่อย นิยมเล่นกันก็ตามนะครับต้องบอกว่าสำหรับผมแล้วก็คือเก่งนะก็คือเป็นตัวที่เก่งนะครับ คือตัวนี้นะครับมี base speed ที่ 97 นะครับผมก็ถือว่าเยอะกว่ากราดอนแล้วก็ไคโอกานะสามารถเล่นเป็นสาย speed ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เปิด Trick Room ได้ด้วยนะครับผมก็จะเล่นเป็นแบบว่าสายถึก แล้วก็เปิด Trick Room ตามสถานการณ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีท่าโจมตีประจำตัวอย่าง Moongeist Beam นะครับเป็นท่าโจมตีธาตุผีที่รุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่ติดมาเป็น combo นะก็คือการใช้ Meteor Beam คู่กับไอเทม Power Herb นะครับ Meteor Beam นะครับธาตุหินแล้วก็สาย Special นะครับจะเป็นท่าตี 2 turn ด้วยกัน โดย turn แรกเนี่ยจะชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็จะ buff ในส่วนของค่า Special Attack นะครับเพิ่มขึ้น 1 ขั้น แล้วก็ค่อยโจมตีใน turn หน้า แต่ถ้าเกิดว่าเราติดเป็น Power Herb มานะครับ การชาร์จ buff แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเกิดขึ้นใน turn นั้นเลยนะครับผม ซึ่งพอเรา buff ในส่วนของค่า Special Attack มาแล้วนะครับ ใน turn ถัดไปเนี่ยมันก็จะทำให้การใช้ท่า Moongeist Beam นะครับแรงขึ้นนั่นเองถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในสนามนะครับผม สิ่งที่ต้องระวังนะครับของลูนาล่านะก็คือการเป็นธาตุผีแล้วก็พลังจิตนะครับ ซึ่งจะแพ้ในส่วนของความมืดนะครับ แล้วก็ผีคูณ 4 เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลูนาล่าเนี่ยไม่อยากจะเจอแน่นอนนะครับ ผีกับความมืดนะครับ ซึ่งก็ ยังไงก็ต้องเจอนะอย่างกาโอกาเอ็นเนี่ยก็อาจจะติดท่าความมืดมานะครับ อะไรประมาณนี้แล้วก็ใน meta นี้ก็จะมีบัตเร็กร่าง Shadow Rider ด้วยนะครับ ที่เป็นตัวธาตุผีแล้วก็มีท่าผีที่เป็นท่าตีหมู่นะครับ ก็ค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงยากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยลูนาร่าจะมีอบี Shadow Shield นะครับผมซึ่งความสามารถเนี่ยก็คือถ้าเกิดโดน damage จากที่เลือดเต็มนะครับ damage ที่ได้รับเนี่ยจะลดลงไป 50%นะครับซึ่งจะทำให้ลูนาร่านะครับสามารถแทงท่าผีหรือว่าความมืดที่แพ้คูณ 4เนี่ยได้ 1 ครั้งแน่ๆนะถ้าเกิดว่าเล่นเป็นแบบว่าสายลงถึกๆนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าไม่เจอผีหรือว่าความมืดนะโดยรวมแล้วเนี่ยอาบี Shadow Shield นะครับทำให้ลูนาร่าเนี่ยเป็นตัวที่มีความถึกพอสมควรเลยนะครับผม สำหรับ สมาชิก ในทีมนะครับมีกราวดอนสาย Sitrus Berry แล้วก็มีท่า buff Swords Dance นะครับฟูจิกิบานะนะครับอาบิคลอโรฟิลมา combo กับแดดของกราวดอนนะครับติด Coba Berry แล้วก็มีท่า Sleep Powder ด้วยนะครับกาโอกาเอ็นนะครับสาย support มาตรฐานนะมี Fake Out Parting Shot แล้วก็มีท่าโจมตีธาตุความมืดอย่าง Darkest Lariat นะครับไอเทมเป็น Figy Berry เพิ่มเลือด Voltoros นะครับเป็นสาย Physical แล้วก็ Abi Defiant นะครับถือ Life Orb ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของการแปลงร่าง Dynamax นะครับผมแปลงร่างแล้วจะมีท่า Max Airstream นะครับเพื่อ buff speed ให้กับ ตัวเองแล้วก็เพื่อนข้างๆได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Urshifu หรือว่า Bulaos นะครับผมธาตุความมืดติด Focus Sash นะครับ อย่าง combo เนี่ยก็จะมี combo แดดของบานะกราดอนนะครับบานะอยู่ในแดดก็จะได้ speed คูณ2นะครับหรือว่าจะเป็นการแปลงร่างวูโทรอสนะซึ่งจะมี Max Airstream นะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการ buff สาย speed ให้กับทีมนะครับแล้วก็จะมีอย่างการเปิด Trick Room ของลูนาล่าด้วยนะครับซึ่งตัวลูนาล่ากราวดอนนะครับก็เล่นเป็นสายที่ลงถึกๆนะสำหรับทีมนี้นะครับก็จะสามารถอยู่ใน Trick Room ได้นะครับแล้วก็กาโอกาเอ็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถ เล่นได้ดีใน Trick Room นะครับผมสำหรับกาโอกาเอ็นนะครับโอเค มา เราไปลุยกันเลยนะครับ Team Preview นี่ก็นะ ผมก็ตื่นเต้นตลอดนะฮะ <laughs> มันเป็นการ ใส่รัวทุกอย่างเท่าที่ผมรู้นะครับแบบว่า แบบ มาจากในหัวเลยนะฮะ ก็เอาเท่าที่ทำได้นะครับ เล่นไป30แมตช์นะแล้วก็เดือนนี้ก็ถือว่าชนะเยอะอยู่นะครับเท่าที่เล่นมา ขึ้นมาอยู่ที่ top 1,000นะครับ เราเจอกับ rank 1,500นะครับทีมโอ้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอ้ทีมอะไรกันครับเนี่ย มีแฮตเทอรีนบริมออนนะสมาโยบัตเด็กขี่ม้าขาวนะครับ ยาได้ยูตันเอรูฟุนเซอร์เนอัสนะครับ คือมี combo หมายถึงเป็นทีม hard Trick Room เลยนะแต่ว่าก็มีเซอร์เนอัสเอรูฟุนนะครับที่เป็นเหมือนโหมด speed โอเค ลูนาล่าตีได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าต้องระวังไอ้ยาได้ยูตันใช่ไหมที่เราตีไม่ได้ เขาน่าจะส่งมานะเนี่ย ชิฟูก็ โหเจอเปิด Trick Room ยากเลยนะครับ ยากอยู่ ทางนั้นเนี่ยเล่นเป็นGroudon Lunala ไหม Groudon Lunala Gao นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น เออชิฟูนะครับ ก็มี Focus Sash นะครับ แล้วก็มีท่า Priority อย่าง Sucker Punch นะครับ แล้วก็ตีได้หลายตัวด้วยนะ หรือว่าจะเป็นบานะ แต่บานะในแดดมันได้ speed อ่ะสี่ตัวนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเป็นแบบว่าเราเน้นโหมด Trick Room อย่างเงี้ยเราก็สี่ตัวนี้เหรอ ก็ได้นะ คือ 3 ตัวด้านบนที่เลือกมามันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเออชิฟูนะครับ เพราะว่า 1 ก็คือมีท่า priority นะครับ 2 ก็คือมี Focus Sash จะกัน One Hit KO ได้นะครับ เป็นเอรูฟุนเซเนอัสนะ ทางนั้นเขาก็ Tailwind buff อ่ะ Tailwind buff แต่ว่าด้านหลังเนี่ยต้องระวังบัตเด็กนะครับ บวกตัวเปิด Trick Room ใช่ไหมแน่นอน ซึ่งมันมี 3 ตัวเลย ถ้าเกิดผมเปิด Trick Room ก่อน เขา buff เขาจะเปลี่ยนเซเนอาสไหม ผมกลัวเขาเปลี่ยนเซเนอาสแล้วเราเปิด Trick Room เกอร์แต่เปิด Trick Room ไปบัตเด็กของเขาได้เปรียบอยู่ดี ทั้งนั้นเราไม่ควรจะเปิดมั้ง เอาเป็นว่าผม Moongeist Beam นะครับ ใส่เอรูฟุนแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสดีในการ buff Sword Dance นะครับ ไม่มีใครเปลี่ยนร่างนะครับผม โอ้เขาตีมาก่อนเลยนะ แล้วก็ลด Special Attack ด้วยนะครับ บ้าจริง What โอ้ไม่ให้เราเล่นเลยอ่ะ Misty Explosion นะฮะเป็นท่าระเบิดตัวเองธาตุ Fairy นะครับ โอ้ผมเกือบกด Trick Room แล้วคุณ <laughs> แต่อย่างน้อยเนี่ย ถ้าไอการชาร์จและเพิ่ม Attack มันยังได้ผลอยู่นะสำหรับถ้า Meteor Beam นะครับ แล้วก็เราได้ buff นายพลาดแล้ว ถ้าเกิดผมกด Trick Room เนี่ยผมน่าจะพลาดนะครับ เรา buff มาเรียบร้อย เขามีบัตเด็กนะครับ แล้วก็ตัวเปิด Trick Room แต่ผมว่าเขาก็ยังเปิด Trick Room ได้นะ เพราะว่าตัวเปิด Trick Room แบบว่าถึกมาก แล้วผมก็ เป็นตัวธาตุผีนะครับ ตีเขาไม่ได้ Moongeist Beam ไม่เข้า Meteor Beam ทางนั้นเราก็รุมบัตเด็กไปเลยไหม แต่เขาก็ Protect Trick Room อะนะ ใช่ไหม Protect Trick Room หรือผมจะ เดาว่าเขาจะ กด Trick Room ผมก็จะให้ ลูนาร่า Trick Room เขาจะ Trick Room ไหม ถ้าเกิดว่าผมกด Trick Room แล้วเขาไม่กดเนี่ย คือกลายเป็นว่า ผมไปเปิด Trick Room ให้เขานะครับ อันนั้นก็ชิบหายเหมือนกัน ผมว่าเขากดว่ะ แล้วก็แปลงร่างนะครับ Max Quake ใส่ ผมกดไม่ทันอีกแล้วเหรอ อะไรวะ ผมกดแล้วนะ ตามกฎเดิมนะครับ ตามกฎเดิมก็คือ เห็นเลขศูนย์คือไม่ทันนะครับ ไม่ว่าคุณจะกดทันหรือไม่ก็ตาม อ๋อยังได้อยู่นะ โอเค เขาได้แปลงร่างก่อนเหรอ ทำไมเขาได้แปลงร่างก่อนวะ ผมโดนลด speed ปะ เขาได้แปลงร่างก่อนแปลว่าเขาลง speed มาเยอะนะครับ เอาแล้วยาได้ยูตันจะเปิด Trick Room ไหมเนี่ย เขา Max Quake ก่อน ผมนึกว่าผมไม่ได้เปิดในส่วนของ Trick Room แล้วนะ แต่ว่าลูนาร่าไม่รอดอยู่ดีนะครับ เอาเป็นว่าลูนาร่าใช้ท่าอะไรก็ไม่รอดนะครับ ยกเว้นกด Protect หรือว่า Misty Explosion เมื่อกี้มีเอฟเฟกต์อะไรไหม ไม่มีนะ มันแค่ระเบิดอย่างเดียว อะไรวะ ผมไม่เข้าใจ ถ้างั้นยาได้ยูตันทำอะไรอ่ะ อ๋อแต่ว่า Max Quake ที่ buff Sword Dance มาแรงมากเลยนะครับ เขา Trick Room นะครับ โอเค กลายเป็นว่า Trick Room ให้กราดอนเรานะ อะไรวะ ผมไม่เข้าใจ แล้วกาโอก็ Intimidate เขาได้ด้วยนะครับ ทำไมบัตเร็กเร็วอ่ะ คือถ้าเกิดว่าลง EV มาเร็วระดับที่ว่าเร็วกว่าพวกกราวดอนไคโอกาสายถึกนี่ก็ มันก็ เล่นยากแปลกๆนะ ถ้าเกิดเล่นนอก Trick Room ก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าเกิดนอก Trick Room แล้วมันก็สู้ไคโอกากราวดอนลง speed ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยผมไม่ได้ buff อะ เอาเป็นว่าช่างมัน <laughs> ผมมี Flare Blitz แล้วก็ Quake นะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะ ยาไดยูตันมี Surprise อะไรหรือเปล่า หรืออย่าง safe สุดก็คือผม Fake Out แต่ว่าอันนี้มันมีอบิไอ Inner Focus ป่ะ เอาเป็นว่าผมกดอันนี้ไป มันจบแล้ว โอ้ผมแบบเฮ้ยผมแปลงร่างไม่ได้เหรออ๋อเขาแปลงร่างก่อน เราเจออะไรที่มัน ต้องบอกว่าทีมนี้น่าสนใจมากๆนะครับ โหนี่คือลงทุน เอาเซเนอาสมาระเบิดเลยนะโคตรแกง เฮ้ยโหทีมน่าสนใจว่ะเล่นเซเนอาสไม่เอาเซเนอาสมาระเบิด แต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะครับ ได้เหรอวะ <laughs> น่าจะระเบิดแรงอ่ะคุณ <laughs> ผมก็คิดว่าไอ้ Misty Explosion เนี่ยเอาไว้ไข่เล่นวะถ้าระเบิด Fairy ก็มีไอ้มาตาโดกัส มาเรามาเจอกับซาเชียนบัตเด็กขี่ม้าดำนะครับคาเม็กซ์โวโทรอสกาโอกอริรันดานะครับ บัตเด็กขี่ม้าดำ ลูนาร่าจำเป็นต้องอยู่ใน Trick Room นะ ไม่งั้นน่าจะยาก เขาไม่มีฝนนะครับเราเล่น combo แดดได้ แล้วก็ถามว่าโวโทรอสเล่นได้ไหมใช่ไหม ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่า combo แดดโอเคนะ บานาก็ตีได้หลายตัว แล้วก็มีโคบาเบอรี่นะครับการบินจากโบโทรอสฝั่งเขา ลูนาร่าด้านหลังนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง จริงๆชิฟูได้ ผมเลือกกาโอกาเอ็นแล้วกันเผื่อเล่นเป็นเปิด Trick Room นะครับ โอเค ถ้าเป็นโวทูรอสเนี่ยมันจะ buff speed ใช่ไหมเราก็ต้อง buff ลูนาล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาเล่นโวทูรอสเหมือนกันเนี่ย เขาก็ buff speed เหมือนกันนะครับ ผมว่าเล่นเป็น combo แดนแล้วก็ค่อยเปิด Trick Room น่าจะโอเคนะครับ เป็นกอริดันด้าแล้วก็โวทูรอสนะครับ น่าสนใจ โอ้เหมือนคอลิสมาดัก combo แดดเลยว่ะ พี่ลิงเจาะกราวดอนใช่ไหม แล้วก็ Fake Out ได้ด้วยนะครับ ผมเอากาโอมาก็ยังไงอยู่โหอันนี้คือคอลิสมาดีมากเลยนะครับ เขาน่าจะ Fake Out นะ ผมว่าเขา Fake Out บาน่า ถ้าไม่งั้นเนี่ยโดนหลับแน่นอนนะครับ ส่วนกราวดอน ผมก็คง Swords Dance ก่อน เอาตามนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าลิงเลือกตีกราวดอนนะครับ แปลว่าเขาโดนหลับ หรือเขา มีลัมเบอรี่ <laughs> เป็นไปได้นะ มาโบทูรอสนะครับผม สายตีแน่นอนนะ Defiant นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือ ก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบว่าบังคับ Dynamax ไกลๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ Dynamax เนี่ย ความสามารถจะ drop ลงเยอะนะครับ คือถ้าเกิดเจอแบบว่าโวทูรอส turn แรกเนี่ย ยังไง Dynamax ก็มานะครับ โวทูรอสสาย Defiant นะ โคบ้าเบอรี่นะครับจะโอเคเราไปได้นะครับ สวยงาม แบบนี้กราดอนก็จะสดชื่นนะครับผม แล้วก็ได้ buff Swords Dance นะครับ turn หน้าบาน่าอยู่ต่อนะครับ แล้วก็สามารถกดดันในส่วนของ Sleep Powder ได้อีกนะครับผม แต่ลิง Grassy Glide ก็น่ารำคาญอยู่นะ เอาเป็นว่าผมจะใช้เป็น Sleep Powder นะครับ ส่วนลิงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถเก็บ บานะได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากโดน Sleep Powder นะครับ ส่วนกราวดอนเนี่ย ผมตีลิงตายไหมเนี่ย หรือว่าเราควรจะจัดการ โวทรอสก่อน ผม Rock Fall ไปที่ ลิงแล้วกันนะ ผมจะ KO ลิงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้ Grassy Glide มาเนี่ยมันใส่ Groudon แรงอยู่นะครับ เขาอาจจะกลายแล้วก็ยอมโดน Sleep Powder หรือเขามี Lum Berry ก็ได้นะครับ คือเขาพยายามจัดการบานะก็จริงนะ แต่ว่าอาจจะแบบว่า ตบตาเรา <laughs> เราก็คิดไปไกล เขา Grassy Glide มาที่ดอนนะครับ ซึ่งแรงมากนะครับ โอ้แล้วก็เขาได้ Max Airstream ก่อนนะ อ๋อ แบบนี้นี่เองนะฮะ ผมไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลยลืม คือ Voltoros เนี่ยมันไวอยู่แล้วนะครับ buff Max Air มา1ขั้น ก็จะเร็วกว่าบานะถูกไหม ลิงตายไหมเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยการที่ผมเลือกลิง น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับผม ถ้าเกิดว่าโดนทรายกัด KO ไปจะดีมากๆ ขอบคุณครับ ส่วน Voltoros เนี่ยไฟฟ้าไม่เข้ากราวดอนนะครับ แล้วก็ Max Air ก็คงจะไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ ทีนี้เขายังมีบัตเด็กแล้วก็ ซาเชียนใช่ไหม เอาลูนาล่าไปก็ยังเสี่ยงอยู่ ไม่ดิ ผมเอากาโอลงมาไม่ได้ดิ แต่เมื่อกี้ต้องตีลิงนะ ไม่งั้นโดนกาซี่กาย2รอบนะครับ ชิบหาย ถ้าเกิดเขาไม่ได้เอาบัตเด็กมานะ สวยเลยนะครับ โอเค เขาซาเชียนมา น่าสนใจ ผมจะเปิด Trick Room ได้ไหม แต่เรา protect ก่อนก็ได้นะเรา protect ก่อนก็ได้ หรือถ้าโลภเอา Trick Room turn นี้เลย ถ้าเกิดเขาเลือกตีทั้งคู่เนี่ย แปลว่าผมจะได้อัด Max Quake ใส่ซาเชียนนะ เขาต้องเลือกว่าจะเอาอะไรนะครับ ผมว่าผมกด Trick Room เลยแล้วกันนะ แล้วก็ Max Quake ใส่ซาเชียนนะครับ Trick Room ได้เมื่อมีโอกาส โอเค ลูนาล่านะครับ Max Airstream ทีนี้ซาเชียนจะทำอย่างไรนะครับ เขาตีมาแน่นอน ต้องถามว่าลูนาล่าจะรับได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยอีก choice หนึ่งที่ผมทำได้นะ ก็คือการ คงคาดหวังมากเกินไป การใช้เป็น Protect นะครับ แล้วก็ Max Quake ใส่ซาเชียนนะครับ จริงๆมันน่าจะดีกว่านะ ผมน่าจะรอก่อนถูกปะต่อให้เขามีบัตเด็กอีกตัวหนึ่งใช่ไหมต่อหน้าลูนาล่านะครับ เราก็ยังมีกราวดอนใช่ป่ะ แบบไหนดีกว่าวะเนี่ย แบบหลังดีกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องเอากาโอมาทำให้ Defiant ทำงานด้วยนะครับ บ้าจริง อ้าวเดี๋ยวก่อนเรามี Fake Out นี่หว่า เรามี Fake Out นะครับ ผมว่า Protect Lunala ดีกว่านะ ดีกว่านะครับ แบบนี้เรายังมีโอกาสแพ้อยู่ เราไม่เห็นไอเทมว่าเป็นอะไรนะ As always นะครับ As always จะไม่มี Protect เนาะซึ่งก็เป็นไอเทมยอดนิยมเหมือนกันนะครับ Life Orb ไม่ใช่ด้วยใช่ไหม แบบนี้ผมก็จะ Fake Out นะครับ แล้วก็ Rock Fall ว่ากราวดอนผมเหลืออีก turn หนึ่งนี่หว่า <laughs> ผมนึกว่ากราวดอน turn หมดแล้วถ้างั้นเนี่ย turn เมื่อกี้เนี่ยผม Protect Lunala ดีกว่านะ ชอบบราดนะครับกราวดอนรับได้ดีมากๆ buff Max Quake มาเยอะแล้ว แล้วก็ Rock Fall นะครับผม ดูเหมือนว่าโบโทรอสจะไม่มีในส่วนของProtect นะครับ ถ้ามีก็ Protect ไว้ก่อนนะเผื่อกัน Rock Fall ได้นะครับ แล้วก็ รอดจาก Fake Out ไป turn หน้าก็ค่อยว่ากันนะครับ ยังมีโอกาสอยู่ถูกไหม เพราะงั้นเนี่ย turn นู้นนะครับ Protect Lunala ไว้จะดีกว่านะครับ ดังนั้นก็น่าจะ GG นะครับผม Darkest Lariat เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเขาแบบ ใช้ท่าอะไรใส่กาโอแล้วมันติดคริ หรือเขามีท่าโจมตีธาตุดิน แล้วก็กราดอนดอวืดใช่ไหม ผม Prep Blade นะครับ แล้วก็ Darkest Lariat มันก็ยังไม่แน่นะเขาลองตีมาก่อนก็ได้ <laughs> โอเคก็จบกันไปนะครับผม เกมแรก เอาเป็นว่าก็งงงวยเล็กน้อยนะครับแต่เกม 2 ก็มาแบบดูๆเลยนะ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ เรามีบานะกราวดอนใช่ไหมบานะเนี่ยถือว่ากดดันได้ ดีเลยทีเดียวนะครับผมจะเห็นว่าเขาพยายามจัดการบานะนะครับ แล้วก็ turn 2 เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ออกก่อนเลยนะ เพราะว่าเขา buff ในส่วนของ Max Airstream มาก่อนนะครับ แต่ว่ายังไงเขาก็ต้องจัดการฟูชิกิบานะถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ตีมาเนี่ยก็จะโดน Sleep Powder นะครับ เมื่อกี้เนี่ย ผมคาดว่าเขาจะ Grassy Glide จัดการบานะใช่ไหมแต่ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า วูทูรอสไวกว่านะครับก็ให้วูทูรอสเนี่ยตีบานะไปเลยนะครับ แล้วก็ Glide ใส่ตัวกราวดอนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมต้อง ให้เป๊ะกว่านี้นะครับ ก็คือผมต้องรู้เลยว่าผมช้ากว่าแล้วถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยยังไงซะลิงเนี่ยมันต้องกลายมาที่กราวดอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเมื่อกี้แต่การตัดสินใจ จัดการลิงก่อนเนี่ยยังไงก็ควรทำนะครับผมไม่ใช่ว่าลิงมันจะตีใครนะแต่ว่าลิงมันตีกราวดอนแน่นอนนะครับผมด้วยสถานการณ์แบบ turn ที่2นะครับแล้วก็จังหวะลูนาล่าก็ ผมว่า Trick ดูเอ้ย Protect ไปไม่เสียหายนะ สมมติซาเชียนเขา Protect หรือว่าใช้เป็นตุ๊กตาใช่ไหมเราก็ Max Quake ตีตุ๊กตาแตกนะครับผมแล้วก็โวทรอสเขากลับร่าง แล้วก็กราดอนเนี่ยก็ยังเหลืออีก turn หนึ่งนะครับผมใช้ Max Quake กดดันได้อีกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะ Protect หรือว่า กด sub เนี่ยก็แปลว่า ตัว บัตเด็กยังไม่ได้ลงมานะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็จะโดนกดดัน Trick Room อีกนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับสำหรับทีมลูนาล่านะครับเฮ้ยเก่งเลยนะ เก่งเลยนะครับผมจากที่ลองไปนะครับ งั้นก็ ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใน part นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ